ตอนนี้หกล้อเอ็นหกล้อเล็กมาแล้วครับ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรได้ กระซีกระซิบกันน่ารักน่าดี เขียนหมอดอซอ คำสนอมามีฝันว่าที่กูว่า ถูกลวนลามจะแก้มาทันทีเบาๆใจความ ก็หยุดลงฟังอ้าว ไม่ดู ตกใจตื่นมา เสียดายจัง เสียดายจัง โอ้โห ขอบคุณค่ะ
รถก็มีค่อยๆเข้ามาทยอยเข้ามาเรื่อยๆทีละคันนะครับ
ตายซะแล้วรอดเราจะไปนอนตรงไหนก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน และอย่าอยู่เธอกลับมา ไม่อาแขนรอไปเลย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 ไปให้ไกล ผู้ชายที่ก็ แดงแสลงใจอยากให้ตา
เป็นผมว่าสู้ขาดใจ ต่อเนื่องกันเลยอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมในเพลงสากลในช่วงนี้
มาอีกคันนึงแล้ว โชคพงศธร เอฟ อาร์ ร้อยสิบแรงม้าครับ น่าจะหาที่จอดไม่ได้นะเพราะว่า นี่น่าไม่ได้มาเยอะเนี่ยยังมาเต็มเลยนะครับ โอ้ผู้สาว อันน่า หัวอัดหูกันไปเลยทีเดียวนะครับ โอ้
อ๋อ นี่ เฟิร์สสามพัน
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ อะไรนะพี่
มานานยัง
โอ้มาตั้งนานแล้วพี่ ครับ สวัสดีครับ โอ้ อะไรนะพี่
เครื่องสามพัน
ฮะ
สามพันหรือว่าสองพันห้า
สามพันห้าเอ้ยสามพันเฉยๆครับ ก็
อันนี้อยู่ที่ไหน
อ่าราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ เมื่อกี้เจอพี่แอดนะครับ ก็พี่แอดก็มาขอถ่ายเจ้ากระทิงนะครับ แต่ละฝั่งนี่คือคึกคักน่าดูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีนะครับ อ่าฝั่งสำลิดเจริญก็ เปิดบ่อโซนแอร์นะครับ ทั้งสองฝั่งก็คึกคักเลยนะครับ โอ้ยังไม่หยุด โชว์หัวต่อเนื่องเลยนะครับ ก็เราก็จะพยายามจะอยู่ใกล้น้องกระทิงให้มากที่สุดนะครับ เพื่อมีใครมาสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็ตอนนี้ถ่ายคลิปมั่วเลยนะครับ อันนี้ก็ โอ้ลายญี่ปุ่นสวยดีนะครับเพ้น คันนี้จะเป็นของซุนชัยนครปฐมนะครับ คันนี้ยังเหมือนรถใหม่เลย อันนี้ โอ้ โชว์แต่ไม่หยุดนะครับ เออส่วนน้องกระทิงของเรานะครับ ล้างก็ล้างมาแค่ฝาท้ายแล้วก็ข้างๆ เอ่อตรงกระจกลืมล้างนะครับ รถไม่แก้กล้องเลยนะครับ จากเอ่อ อู่ต้นชัยนครปฐมนะครับ ก็เป็นอู่ที่ว่าครองตำแหน่งการต่อรถมายาวนานนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้ากันนะครับ มัวมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวก็จะบอกให้ฟังว่าท่อเนี่ยเขาเรียงมาทั้งหมด เอ่อ เจ็ดปากนะครับ ท่อเจ็ดปาก ถังลมอลูมิเนียม เอ่อถังลมสแตนเลสสามสี่ สี่ถัง ตามสไตล์สามหก มีโลโก้ของเอ่อสุนชัยนครปฐม มังฟุ้นทรงท้องช้าง ติดหนวดกุ้งเอ่อหวอไตลมตุ๊กตามิชลิน เรียงกระจกนาซาลมใบไม้ และเสาธงเล็กนะครับ สเปคก็จะเป็นสเปคเอ่อติก้า ใส่สปอตไลท์ นะครับ สปอตไลท์แบบต้องสปอตไลท์แบบวิ่งนะครับ ก็จะมีสองคันด้วยกันก็คือของอ่าตีสิงกับ อ่ารอรถของพี่นิวยางยนต์นะครับ ของรถไทยจะมาสองคันนะครับปีนี้ เราจะดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็หัวเกียร์ก็จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ภายในก็จะภายในเดิมสไตล์สามหก อ่า ทำโดยช่างออฟสุนชัยนครปฐมเพ้นสีนะครับ ก็จะเป็นส่วนของจงอาง นะครับ หรือก็ฝาท้าย ท่อก็จะเป็นท่อแฝดสามนะครับสองข้าง อ่าหม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดหก สามสี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดเจ็ดปากนะครับ การเพ้นลายก็จะเป็น อ่า จากหนังเรื่องไซอิ๋วหรือตัวละคร อาร์ วี ที่เรียกว่าวูคองนะครับ อ่า สวยครับตามสไตล์ของ นิวยางยนต์นะครับ แล้วก็ของพี่ออฟสุนชัยนครปฐม สีก็จะทำสไตล์นี้ครับ ชุดเบ้าบันไดเลสเอ่อ ข้อประตูเลสโชน่องของญี่ปุ่น ใส่หนวดกุ้งเละเอเสาธงเล็กสแตนเลสนะครับ มิชลินก็จะเป็นมิชลินตัวแท้นะครับ เราจะไปเดินดูให้ทั่วงานนะครับ มาทีต้องให้ได้คลิปเยอะเอาไปฝากเพื่อนๆนะครับ โอ้ผู้สาว สาวน้อยตกน้ำ
ขอบคุณทีมงานของรุ่งทรัพย์ครับผมนะที่ขึ้นมาร่วม
สาวน้อยตกน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ขอเล่นนะครับ
โดนไปหลายยกแล้ว ส่งจังเลยโอ้โหเป็นคนส่งเก่ง
สอนนทชัย เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ ก็จะเป็น เอฟ อาร์ ตัวใหม่ รอบไฟซีนอน กระจังหน้าใหม่สีเทา รถของ โอ เอส ที Trailer นะครับ โอ้ ปีนี้ โอ เอส ที มาเยอะนะครับ ไม่น่าเชื่อ โอ เอส ที จะมาเยอะ เท่าของซุนชัยเลยนะครับ ค่าขึ้นกระเช้าเท่าไหร่เนี่ย อยากจะขึ้นไปเก็บบรรยากาศข้างบน อยากจะขึ้นไปเก็บข้างบนนะครับ จะได้เห็นทั่วๆกันนะครับ
สาวในจังหวะระบงครับผม คุณลำไย ไม่ต้องนึกผิดอีกนะ
มีคนขับไหมครับ อ๋อเขาล็อกประตูไว้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสิบล้อแปลงหน้าจิก้าเหมือนกันนะครับ
ไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ของส่วนโชคนะครับ อ่า ส่วนรถแท้คันนี้จะเป็นของสอสันอะไรแต่งสิบล้อนะครับ
เป็นคนบ้านนอกไม่รักฉันก็ไม่ว่าไม่ยอมมา
ส่วนหัวลากคันนี้โดราเอมอนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นหัวลากที่มาจาก เอ่อบริษัท เจ ซี เค นะครับ และเอ่อสามหกคันนี้ก็จะเป็นติดสติกเกอร์คนเก่า ไอ้นี่เป็นบริษัทเป็นซับ สกุลทองนะครับ อ่ะคันนี้ผมเคยเห็นอยู่ สวยครับคันนี้ ต่อจากอูซุนชัยนครปฐมนะครับ ก็ตามสไตล์ของซุนชัยนะครับทำสวย อ่าเห็นสีสวย นี่นะครับ ถึงเขาจะแปะสติกเกอร์ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังสวย อ่า แล้วรถก็วิ่งดินมาแล้วนะครับ เป็นรถวิ่งดิน โอ้ หกล้อเล็ก ของสอสันอะไรแต่ง โอ้แต่งสวยนะเนี่ย อันนี้ก็จะมีตู้ปั่นไฟตามสไตล์ของบริษัทนี้นะครับ เจ ซี เค
ขอบคุณมาลัยทุกพวงที่ร่วมกันอุดหนุน มอบให้กับน้องนางรำด้วยครับผมพวงละสิบบาทด้วยกันนะฮะ
โชคแก่ แก่นชัน แก่งจันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของซับลิมจงเจริญหรือเรียกง่ายว่าของ
ถาม ที่อะไร
อูดังก็คือสมใจเทอร์โบนะครับ
มองที่หน้าตา
อ่า
ฉันอยากรู้
อันนี้
ฉันสวยขึ้นมา
อู่ลุง ลุงซับนครปฐม
อะไร
นึกว่าของทุนชัยนะเนี่ย แต่ว่าเป็นสีได้เท่าของทุนชัยเลยครับ
ว่าน้องแอนน้องอันน้องโมน้องอันน้องขันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็น้องผู้ใหม่ไม่เรียกกันนะ น้องแม่น้องพี่น้อง
อ่า อันนี้ก็จะเป็นของสมชายนะครับ รถของพี่สมชายเทอร์โบ
เธอหรือจะมีคนที่
โอ้ โอ้ลุงเรืองทรัพย์นี่ก็ถือว่าต่อรถได้เท่าของเกือบจะเท่าของสุนชัยแล้วนะครับ คือต่อสวยนะ เนี่ย สีเขียวอย่างเงี้ยผมชอบ มันเป็นถ้าสีเขียวอย่างเงี้ยสไตล์เงี้ยชอบเลยนะ ใจมาแล้วอีสุเนี่ยครับ S R S นครปฐม ลุงทรัพย์นะครับ นี่ครับเบอร์
แม่ครับ แม่ไม่ดูที่อื่นเลยเหรอแม่
ตามนี้นะครับ
แม่จ้องที่เดียวเลย
ดูหน้าไงหน้า
อ่า และนี่ก็จะเป็นรถของเอ่อ
แม่ต้อง
ต่อ อ่าอะไรนะอดุล รถของพี่อดุลอะไรแต่งนะครับ รถแห่
นี่คือผลงานเพลงในจังหวัดลำวง สำหรับคนที่สวยอยู่สองวัน
เป็นรถแห่นะครับ
อ๋อแล้ววันอื่นอ่ะ
ก็สวยทั้งวันเลยแหละเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ไปทุกงานจริงๆครับคันนี้
คนไหนก็สวยแค่สองวัน เมื่อวานกับวันนี้ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน พอไปกับป่าเดฟป่าเดฟ ดูไม่อิ่มในตาโซ่ผ้ามันจับทองไปไหนโอ้
มาไม่ทันสติ๊กเกอร์ของสีพรกิจนะครับ
ยต้อง เดินละแทบตกทอง
อันนี้จะเป็นรถของสีพรกิจวัฒนานะครับ
มัวจะมองละของไงลงมาเอ่ยชอลำยองลงนะนครก็ลงพ่อไหนมาสวยงามบานตาดูไปนึกว่าสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เราจะค่อยๆเดินไปนะครับไม่มีไม้กันสั่น
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ปวดแขนเลยทีเดียว
ขอบคุณมาลัยจากทีมงานอดุลรถแห่สุพรรณบุรี ฝากรถแห่มาตรฐานเอาไว้ด้วยครับผม
พี่แอดจะกลับแล้วเหรอครับเนี่ย
ผม
ไม่แน่ใจว่าพี่แอดจะกลับหรือยังนะครับ
พี่เองตอนนั้นพอคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ่ยทอ ไม่เรียวรักเขาเดียวเหมือนเดียวผ่านไป
อ่าเรามาดูกัน คันนี้นะจะเป็นแบบรถเน้นเอาไว้โชว์ในตามงานนะครับ จะเป็นเดก้า ของศรีพรเกตพัฒนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามสไตล์ นะครับคันที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นคือจิก้านะครับ ของศรีพรเกต
ไปไหนละเห็นใครเดินเดินเล่นตรงทองหัวแต่งอละของแม่ลงทาง ดูไปดูมาก็เคยก็